สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ อดีตนายกรัฐมนตรี มอบเตียงสนามให้โรงพยาบาลบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี 30 เตียง วันที่ 24 กรกฎาคม ดร.ทักษิณ ชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นางเทียบจุฑา ขาวขำ ประธานชมรมแม่บ้าน ท้องถิ่นไทย และสส.อุดรธานีเขต 8 ได้มอบหมายให้นางอรวรรณ เชื้อกลางใหญ่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านผือ เขต 1 สอบจ.อุดรธานี เขตอำเภอบ้านผือ ร้อยตรีสมควร บุญประคม รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สอบจ.อุดรธานี อำเภอบ้านผือ เขต 3 นายเข็มทองใจหาญ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เขตอำเภอนายูง สอบจ.อุดรธานี อำเภอนายูง ร่วมกันส่งมอบเตียงสนามจำนวน 30 เตียง น้ำดื่มจำนวน 100 แพ็ค เครื่องดื่มบำรุงกำลังจำนวน 5 ลัง และหมอนจำนวน 100 ใบ ให้กับโรงพยาบาลสนาม อำเภอบ้านผือ โดยมีนายวัชรินทร์ อินกรอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามบ้านผือ พร้อมด้วยนายทรงพล ประดิษฐ์ด้วง ปลัดอาวุโส อำเภอบ้านผือ นางสาววันเพ็ญ พันพรหม ปลัดอำเภอบ้านผือ วงเล็บปฏิบัติการ และนายสุรัตน์ กันหา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ อำเภอบ้านผือ เป็นตัวแทนในการรับมอบ โดยนางอรวรรณ เชื้อกลางใหญ่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านผือ เขต 1 วงเล็บ สอบจ.อุดรธานี เขตอำเภอบ้านผือ ได้กล่าวให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เสียสละดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยโควิด -19 และกักตัวเป็นอย่างดี โดยได้นำความห่วงใยของดร.ทักษิณ ชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นางเทียบจุฑาขาวขำประธานชมรมแม่บ้านท้องถิ่นไทยและสส.อุดรธานีเขต 8 ที่มีต่อพี่น้องประชาชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกส่วนในการต่อสู้กับโควิด -19 ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองคำทำนายยุบสภาโทนี่วูดซัมกับความจริงกุมภาพันธ์ 2565 การเคลื่อนไหวผ่านคลับเฮาส์ เมื่อวันอังคารที่ 13 กรกฎาคมของคุณโทนี่วูดซัมก่อให้เกิดประเด็นทางการเมืองขึ้นมาอย่างแหลมคมตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่เพียงกลายเป็น Talk of the Town หากยังเกิดคำถามตามมาอย่างต่อเนื่องว่าจะกลับมาได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นมิตรไม่ว่าจะเป็นศัตรู ล้วนนำเอาสิ่งที่โทนี่วูดซัมพูดไปถกเถียงกันอย่างคึกคัก ต้องยอมรับว่าคำพูดที่ว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนของโทนี่วูดซัมสร้างความร้อนแรงเป็นอย่างสูงในทางความคิดและในทางการเมือง ทั้งในความเป็นไปได้และในความเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะในที่สุดแล้วโทนี่วูดซัมจะสามารถกลับมาได้หรือไม่ในทางความเป็นจริงสังคมก็ให้ความสนใจเป็นอย่างสูง หากมองผ่านการปักธงในทางความคิด ถือว่าสำเร็จ โทนี่วูดซัมสามารถสถาปนาสถานะของตนเองขึ้นมาได้ในทางเป็นจริงด้วยเวลาอันรวดเร็วอย่างยิ่ง ถามว่าอะไรคือเป้าหมายแท้จริงของโทนี่วูดซัมในการเคลื่อนไหวผ่านเครือข่ายกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยคำตอบก็คือเพื่อจุดประกายและสร้างความหวัง เหมือนกับที่คุณทักษิณชินวัตรเคยกระทำในห้วงแห่งการก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและเข้าสู่การเลือกตั้งในปี 2544 การปรากฏขึ้นมาใหม่ของคุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนซากปลักหักพังและความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยแท้ หากไม่มีความล้มเหลวตลอด 5 ปี แห่งรัฐประหารและ 2 ปีแห่งการต้องเผชิญกับโควิดโอกาสของโทนี่วูดซัมคงไม่รวดเร็วเพียงนี้ ผลสะเทือนนี้เริ่มจากความคิด ซึมลึกสู่การเมือง ความแหลมคมอย่างเป็นพิเศษก็คือการวิเคราะห์และทำนายจากปากของคุณโทนี่ วูดซัมหรือทักษิณที่พูดว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องยุบสภา ในต้นปี 2565 เริ่มได้รับความสนใจ เป็นความสนใจทั้งไม่เชื่อและเชื่อว่าต้องเป็นไปเช่นนั้น ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ บทพิสูจน์ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่จำเป็นต้องรอนานเพราะยิ่งใกล้ความเข้มข้นย่อมปรากฏให้สังคมได้รับรู้และก่อให้เกิดความรู้สึกร่วม บทความล่าสุดจากทางเว็บไซต์คมชัดลึก มีชื่อบทความว่า นายกทิพย์มีไฟเซอร์ 72 ปี จับตา 72 ปีทักษิณชินวัตร อีเวนต์การเมืองในภาวะขาลงของรัฐบาลประยุทธ์ คอลัมน์ท่องยุทธภพโดยคุณน้ำหมึก 15 ปีที่จากเมืองไทย วันที่ 26 กรกฎาคมของทุกปี คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะอวยพรข้ามฟ้า มาหากลุ่มคนที่ยังรักและศรัทธาในตัวเขา บางปีบางช่วงเวลาคนเสื้อแดงจะจัดทำบุญวันเกิดให้คุณทักษิณอย่างยิ่งใหญ่ ปีที่แล้วทักษิณโพสต์ขอบคุณ ทุกคนผ่านเพจ Facebook ส่วนตัว ทักษิณชินวัตรเพียงสั้นๆว่าต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านที่ได้อวยพรมาทั้งทางตรงและผ่านทางเมืองไทย บางคณะก็ได้ไปทำบุญให้ผมด้วย ผมบอกได้อย่างเดียวว่ารู้สึกซาบซึ้งและคิดถึง สำหรับปีนี้คุณทักษิณอายุครบ 72 ปี น่าจะเป็นการฉลองวันเกิดที่ไม่ธรรมดาเพราะวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 อดีตนายกทักษิณหรือ โทนี่มีคิวต้องพูดคุยในคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์ซึ่ง ยังไม่มีการเปิดเผยหัวข้อแต่เชื่อว่าต้องมีประเด็นเกี่ยวกับวันเกิด และอนาคตทางการเมือง ประเด็นถัดมา FC โหมโรงสถานการณ์การเมือง ที่ฝั่งรัฐบาลสอบตกแก้โควิด มีเสียงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อีกด้านหนึ่ง เพชรวรัตน์ วัฒนพงศ์สิริกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ ประกาศแคมเปญนำทักษิณกลับไทยสู้โควิด ผ่าน2เว็บไซต์ ปรากฏมีคนลงชื่อครบ 100,000 รายชื่อ เตรียมจะนำรายชื่อยื่นต่อประธานรัฐสภาชวนหลีกภัยในเร็วๆนี้ เป้าหมายของอดีตแกนนำเสื้อแดงภาคเหนือ ต้องการเสนอร่างพรบอภัยโทษแก่นักโทษการเมืองเพื่อความปรองดองสามัคคีของคนในชาติ ต่อรัฐสภา ด้านหนึ่ง แฟนเพจเพื่อไทย FC ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดทักษิณชินวัตรหรือโทนี่โดยเชิญชวนให้แฟนคลับส่งคำอวยพรมาที่แอดมินหากคำอวยพรไหนถูกใจรับสเปรย์แอลกอฮอล์โทนี่หรือยิ่งลักษณ์ ส่วนแอดมินแคร์คิดเคลื่อนไทยได้เปิดแคมเปญใครอยากถามอะไรพี่โทนี่ถามเลย เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มาร่วมถามคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับโทนี่ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นแนวคิด วิสัยทัศน์ ไลฟ์สไตล์หรือความชอบต่างๆโดยทีมงานจะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ เป็นที่ระลึกครบรอบ 72 ปีของคุณโทนี่แสดงว่า วันครบรอบ 72 ปีของคุณทักษิณจะต้องมีกิจกรรมอีกเยอะ และคึกคักกว่าหลายปีที่ผ่านมา